บุตรสาวแม่ชมมาแล้วหมอสั่งงดน้ำและอาหาร กลายเป็นอีกภาพที่สร้างความประทับใจกับผู้คนที่พบเห็นและชาวโซเชียลเป็นจำนวนมาก ออกมาบอกใบ้ชื่อบุตรสาวให้แฟนคลับได้ทายตามกันล่วงหน้าซะแล้วสำหรับนางเอกชื่อดังชมพู่อารยาว่าที่คุณแม่ลูกสาม หลังจากก่อนหน้านี้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สามไปแล้ว โดยชมพู่อารยาที่มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการสามแซ่บร่วมกับคุณแม่ลูกหนึ่งแอปทักษอรและหนุ่มกรรชัย ก็ได้ออกมาบอกใบ้ผู้ชื่อถึงลูกสาวพร้อมบอกว่า คุณพ่อน็อตเป็นคนคิดชื่อลูกสาวไว้ล่วงหน้าด้วยตัวเอง ซึ่งหลายคนตอนนี้ก็เฝ้ารอคอยชมโฉมหน้าลูกสาวของแม่ชมกันค่ะ บอกเลยว่าต้องกลายเป็นแฟชั่นนิสต้าเหมือนคุณแม่แน่ๆเลยค่ะ และวันนี้ก็เดินทางมาถึงเมื่อคุณแม่ชมได้โพสต์ภาพสตอรี่ว่า กรุณางดน้ำและอาหารซึ่งขณะนี้คุณแม่ได้มานอนอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อให้กำเนิดลูกสาวสุดน่ารัก โดยเหล่าโซเชียลบอกใกล้แล้วใกล้จะเห็นหน้าแล้วนั่นเองค่ะ